ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะมาทำเบอร์ปากกากันนะครับ ทีนี้ให้ reference ที่ในส่วนของ monochrome นะครับ แล้วกดตัวนี้ครับ Pen assignment จากนั้นนะครับที่ plot style นะครับ คลิกสีเบอร์1นะครับ จากนั้น scroll มาถึงสีเบอร์สุดท้ายคือ 255 นะครับ แล้วกด Shift นะครับ แล้วเลือก Color 255 คลิกซ้าย ก็จะถูกเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตรง Property นะครับ หน้าต่าง Property Color ตรงนี้นะครับ ให้ Force เป็นสีดำให้หมดนะครับ คือทุกสีในแบบนะครับ ที่ไม่ว่าคุณจะวาดสีอะไรจะถูกพิมพ์ออกมาเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะมาตั้งค่าสีกันนะครับ ว่าความหนาแต่ละสีนั้นนะครับ ใช้ขนาดเบอร์ปากกาเท่าไหร่ ความหนาปากกาเส้นปากกาเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยที่ขอบเขตในการใช้งานสีนะครับ จะใช้เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 8 นะครับ โดยปกติจะใช้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวใช้เบอร์เยอะเนี่ยเดี๋ยวจะงงและสับสนกันเวลาสร้าง layer นะครับ ทีนี้เริ่มต้นที่สีเบอร์ 1 นะครับที่นี่ จากนั้นนะครับ ในส่วนของ line weight นะครับ สีเบอร์ 1 ตรงนี้นะครับ ก็ให้ขนาดเท่ากับ 0.25 นะครับ จะเข้มลงมาหน่อยนะครับ สีเบอร์ 2 นะครับ ตรงนี้ผมจะใช้กับข้อความนะครับ ความหนาเบอร์ปากกาเนี่ยนะครับ จะคมคมคมหน่อยนะครับ ตรงนี้ผมจะให้ประมาณสัก 0.9 0.5 นะครับ เบอร์ปากกา 0.5 ก็เหมือนกับเบอร์ปากกาลูกลื่นที่เราใช้กันนะครับ สีเบอร์ 3 นะครับ ตัวนี้อาจจะผมจะใช้กับวัตถุอื่นซึ่งแสดงในแบบนะครับ ผมจะเลือก line weight เป็นสักประมาณ 0.15 นะครับ สีเบอร์ 4 นะครับ ตรงนี้ผมจะเอาไว้กับพวก Object ต่างๆนะครับ สีก็ประมาณ 0.20 นะครับ สีเบอร์ 5 นะครับ จะเอาไว้กับพวกที่เป็นพวกโครงสร้างนะครับ พวกโครงสร้างจะเป็นโครงสร้างต่างๆ สร้าง line weight ก็ประมาณ 0.25 นะครับ สีเบอร์ 6 นะครับ ให้ตั้ง line weight ไว้ที่ 0.18 นะครับ สีเบอร์ 7 นะครับ ตรงนี้จะใช้กับพวกลายท่อนะครับ line weight นะครับ 0.25 นะครับ สีเบอร์ 8 จะใช้กับพวกที่เป็น miscellaneous object คือวัตถุที่แสดงในแบบ แต่ไม่ให้เด่นมากนักนะครับ ตรงนี้ line weight ผมกำหนดเท่ากับ0นะครับ แล้วก็ screening ไปครึ่งหนึ่ง 50%นะครับ จากนั้นเลือก Save As ตรงนี้นะครับ ชื่อสไตล์เป็น 2D นะครับ 101 นะครับ กด Save นะครับ แล้วก็กด Save and Close ครับ จากนั้นนะครับ มาที่ตัว Monochrome นะครับ ที่นี่ที่ Plot Style เลือกเป็นสไตล์ที่เราสร้างนะครับ 2D 101 จากนั้นกดปุ่มโอเค แล้วกด close นะครับ ทีนี้การตั้งค่าหน้ากระดาษของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กรอบกระดาษเราอยู่ในพื้นที่ในการปริ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของ margin ก็จัดพอดีเป๊ะเลยนะครับ